สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wealthy Rich Channel นะคะ คลิปนี้จะพาชมดอกไม้ที่บ้านนะคะ เป็นบางส่วนนะ คือเล็กเป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้มาก เดี๋ยวเรามาดูว่าเล็กปลูกดอกอะไรบ้างนะคะ คือชวนชมเนาะ นี่ค่ะออกช่อดอก อันนี้คือหลายปีมากนะคะ โขดจะอยู่ด้านล่าง <laughs> หลายปีแล้วเนาะตัวนี้ น่าจะ ตั้งแต่ปี 49 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ต้นนี้น่าจะปี 49 ตัดมาเรื่อยๆนะคะ นี่ชวนชม ออกดอกเต็มเลยค่ะ เดี๋ยวถ้า ดอกมันร่วงหมดนะคะ เล็กจะตัด เยอะมากเลยค่ะ ป่ะเดี๋ยวไปดูต่อ นี่ค่ะกุหลาบเชียงใหม่หอมมาก ดูสิคะดอกใหญ่มาก นี่เล็กรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ หอมหอมชื่นใจสุดๆเลย เนาะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ เอาปุ๋ยมาลดอันนี้ก็คือมันแตก นี่ยอดใหม่นะคะ ตัดนะคะ ตัดนี่เห็นไหมตัดออกนะคะ แล้วก็จะแทงยอดใหม่ออกมาแล้วก็จะออกดอกเนาะ ต้นนี้ออกดอกตลอด นะคะ ตลอดปีเลย ท่านผู้ชมดูสิสวยมาก คืออยากอวดมันสวยจริงๆค่ะ ดอกสวยมากสีขาวดูสิคะ ระบายด้วยสีชมพู ที่ขอบกลีบนะคะ ดู คือดอกใหญ่มาก ดูสิคะ สมบูรณ์มากๆเลยเนาะด้วยปุ๋ยหมักที่เราทำเองนะคะ นี่แล้วไม่ได้ฉีดยาอะไรแมลงอะไรเลยนะ เนี่ยค่ะที่บ้านมีต้นไม้เยอะนะ มันจะมีพวกดอกไม้ดอกเข็มดอกอะไร คือให้แมลงไปกินที่อื่นนะคะ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ฉีดเลย แมลงไม่กวนด้วย อันนี้คือดอกใหญ่เหมือนกันนะคะ บานไปแล้ว ดูค่ะ อันนี้เดี๋ยวพาชมอันนี้ด้วยเนาะอันนี้ช้อนเล็กเอามาไว้พวนนะคะ นี่ดูค่ะตอสามเหลี่ยมของเล็ก โตมากสมบูรณ์มากเลยนะคะ สมบูรณ์มากเลยนะคะ นี่ยังไม่ได้มาตัดแต่งเลยดูมันแทงขึ้นมาเนี่ยค่ะ ยอดใหม่ นี่ดูค่ะ นี่ อันนี้ใหญ่มาก อันตอหนามดำนะคะ ปลูกง่ายๆเลยในกระมังแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูดอกต่อไปนะคะ นี่ดอกหอมค่ะ ดอกหอมก็สวยเนาะ ดอกหอมก็สวยนะคะ น่ารักในแบบฉบับของเขา นี่อยากให้ดู อันนี้คือพี่เปิ้ลให้เล็กมานะ สเลเตค่ะ เล็กชอบมากเลย แล้ววันนี้เล็กจะขยายนะคะ ขยายออกอีกเนาะ นี่ค่ะ หอมมาก ดูค่ะ แตกกอ อันนี้คือ แบ่งให้คนอื่นด้วยที่จะเอาหน่อออกนะคะ เดี๋ยวเล็กจะขยายนะ นี่ รักมากเลยนะคะ นี่คือมาดึงไปถวายพระด้วย สเลเตบอกเลยว่าหอมมาก ลักษณะของใบจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เหมือนต้นข่าเลย อันนี้คือมาเก็บไม่ทันเนาะ เนี่ยค่ะ มันแห้งไปแล้ว ปกติมันจะแทงช่อออกแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก หอมมาก นี่ เนี่ยค่ะ กอก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะออกดอกออกมา แล้วก็แทงหน่อออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เตรียมที่จะออกดอกให้เรา นี่คือหน่อใหม่นะคะ ไปดูอีก นี่ อันนี้คือกุหลาบต้นนี้ก็สวยมาก น่าจะ 3 ปีได้แล้วนะคะ คือเล็กตัดเรื่อยๆเนาะ ไม่ให้สูงไปกว่านี้นะคะ ตัดออกมันก็ให้ดอกตลอดเลย อันนี้บานจะเกือบ 2 สัปดาห์แล้วนะคะ คือมันบานนานมากและสวยมากมาดูนี่ค่ะ นี่ดอกใหญ่ด้วย ดูสิคะ สวยมาก เหมือนรุ่นที่แบบเขาให้กันวาเลนไทน์เลยนะ นะคะ สวยสมบูรณ์มาก นี่คือใส่ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่เลี้ยงมาน่าจะ 3 ปีแล้วเนาะ ต้นนี้ สวยมากเลยค่ะ นี่ อู้ดอกใหญ่ ดอกใหญ่สุดๆเลยนะ ดูสิคะ นี่ อันนี้มันเริ่มที่จะแก่แล้วเนาะ มันก็เลยมีร่วงนะคะ มีกลีบร่วง อันนี้สิดูสิ ใหญ่มาก ดูค่ะ สวยมากเลย คนชอบดอกไม้เนาะ อันนี้เหมือนกันเนี่ย เห็นไหม เนี่ยค่ะ นี่ จริงๆเราเอาไปทำสบู่ได้นะคะ แล้วก็เอาไปทับใส่สมุดนะคะ ทับไว้เป็นกลีบ เอาไปตกแต่งได้นะคะ ทำการ์ดทำอะไรก็ได้ กุหลาบ ดอกกุหลาบที่เราปลูกแบบอินทรีย์ไปทำสบู่ได้นะคะ เป็นส่วนผสมของสบู่ล้างหน้าได้เนาะ หอมนะคะ ดูค่ะ สวยมาก สวยมาก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ สุดๆเลย อันนี้เริ่มที่จะช้ำแล้วนะคะ นี่กลีบช้ำแล้วดู สวยมากๆเลยค่ะ เป็นดอกไม้ที่บ้านนะคะ เป็นบางส่วน บางส่วนนะคะ ดูค่ะ ทำให้เราอารมณ์ดีนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ สวย